สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะกล่าวถึงเทคนิคที่ใช้ในการสุ่มเซลล์ข้อมูลออกมานะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า สมมุติว่าผมมีข้อมูลใน ซี เก้า จนถึง อี ยี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อเมนูอาหารของเรา แล้วผมต้องการให้ว่าทุกครั้งนะครับที่ผู้ใช้กดฟังก์ชันคีย์ เอฟ เก้า นะครับ ค่าในเซลล์ ดี ห้า ก็จะถูกสุ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามชื่อเมนูอาหารนะครับ อย่างเช่นผมกดฟังก์ชันคีย์ เอฟ เก้า ตอนนี้ก็จะสุ่มได้ตัวที่ชื่อว่าเมนูเป็นลาบนะครับ กดอีกทีนึงก็ได้เป็นห่อหมก กดอีกทีนึงได้เป็นไข่ปาล์ม กดอีกทีนึงเป็นไข่ลูกเขย แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะคราวนี้มาดูหลักการว่าเอ๊ะถ้าเราจะสุ่มข้อมูลออกมาหนึ่งตัวนะครับ เราจะใช้วิธีการใด หลักการที่ใช้นะครับก็คือการใช้ตัวฟังก์ชัน index แบบนี้นะครับ ฟังก์ชัน index แล้วก็ตัวแรกเราก็ผ่านค่า ซี เก้า จนถึง อี ยี่สิบสอง เข้าไปนะฮะ ซึ่งเป็นช่วงข้อมูล จากนั้นเราก็ผ่านค่าแถวที่เราต้องการ อย่างเช่น ในที่นี้คือ ดี สาม คือส่วนที่เป็นแถวมีค่าเป็น เก้า ก็คือหมายถึงเอาค่าในแถวที่ เก้า ส่วน ดี สี่ หมายถึงตัวคอลัมน์ก็หมายถึงเป็นคอลัมน์ที่สองนะครับ แถว เก้า คอลัมน์ที่สอง ก็คือไข่ลูกเขยนั่นเอง เห็นไหมครับ มันคือไข่ลูกเขย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราสุ่มนะครับ ลองดูนะครับ กด เอฟ เก้า อีกทีหนึ่ง คราวนี้ได้แถวที่ หก คอลัมน์ที่สาม แถวที่หก นะครับ คอลัมน์ที่สาม ก็คือพะแนงไก่นั่นเอง อ่ะ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ งั้นหลักการของเราก็คือการสุ่มตัวแถวกับคอลัมน์นะฮะ เทคนิคที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูทีละสเต็ปดีกว่า วิธีการสุ่มแถวนะครับ ถ้าเอาแบบง่ายนะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชัน random between นะครับ random between จะเป็นการสุ่มตัวเลขจากค่าเริ่มต้นที่เรากำหนดถึงค่าสุดท้ายนะครับ อย่างเช่นในนี้เรารู้ว่าเรามี สิบสี่ แถว การสุ่มก็คือสุ่มตั้งแต่แถวที่ หนึ่ง จนถึง สิบสี่ เราก็เขียนแบบนี้นะครับ random between หนึ่ง ถึง สิบสี่ ส่วนการสุ่มคอลัมน์นะครับ เราก็ random between หนึ่ง ถึง สาม เพราะเรามีแค่ สาม คอลัมน์นะครับ ที่เป็นเมนูอาหาร กด enter อย่างเช่นคราวนี้นะครับ เราสุ่มได้แถวที่ ห้า คอลัมน์ที่ หนึ่ง ก็คือแกงไตปลาอ่ะคราวนี้มาดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องใช้ฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะครับ ฟังก์ชัน key เอฟ เก้า หมายถึงการสั่งให้เครื่องมีการคำนวณค่าในสูตรใหม่ การกดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะครับ จะทำให้ตัวฟังก์ชันที่อยู่ในโหมดที่เรียกว่า volatile ก็คือไม่เสถียร อย่างเช่นฟังก์ชัน random between จะถูกเปลี่ยนค่าไปทุกครั้งเมื่อผู้ใช้มีการกดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมกดทุกครั้งที่กด เอฟ เก้า นะครับ ตัวฟังก์ชัน random between นะครับ ก็คือค่าในเซลล์ ดี สาม กับ ดี สี่ ก็จะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ส่วน ดี ห้า นะครับ เป็น ฟังก์ชันที่ไงครับ มีการเรียกใช้ตัวค่าที่มาจาก random between ใน ดี สาม ดี สี่ เพราะฉะนั้นตัวมันเองก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับคราวนี้มาดูเทคนิคในการเขียนที่ควรจะเป็นนะฮะ อย่างเช่นฟังก์ชัน random between เรารู้ว่าค่าเริ่มต้นคือ หนึ่ง แน่นอน ส่วนตัวเลข สิบสี่ นะครับ เราไม่ควรจะเขียนแบบนี้นะครับ ตัวเลข สิบสี่ ควรจะมาจากการคำนวณ เราควรจะใช้ฟังก์ชันชื่อว่า count a นะครับ ฟังก์ชัน count a จะเป็นการนับนะครับว่าในช่วงของเซลล์ที่เรากำหนดนะครับ มีเซลล์ทั้งหมดกี่ตัว ถ้าผมผ่านค่า ซี เก้า ถึง ซี ยี่สิบสอง เข้าไปแบบนี้ ก็จะหมายถึงว่า count a ก็จะ return ค่ากลับมาเป็น สิบสี่ นั่นเองนะฮะ กด enter ดู ลองพิมพ์แยกออกมาให้ดูแล้วกันนะครับว่า count a ของตัวนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่าได้ สิบสี่ เห็นไหมครับ เราก็ใช้หลักการเดียวกันกับตัวนี้นะครับ เราก็บอกว่าเป็น count a ของตัวนี้ถึงตัวนี้ อันนี้สูตรของเราก็จะดูดีขึ้นนะครับ อันนี้มาดูสูตรกันจะจะก็ใช้ตัวฟังก์ชัน formula text ดูนะครับ แล้วก็ผ่านค่าเข้าไปเพื่อดูกันแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าสูตรที่ใช้ใน ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า เนี่ยเขียนยังไง อ่ะคราวนี้มาดูอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความสามารถให้กับการสุ่มนะครับ สมมุติว่าถ้าผมสุ่มได้ตัวแกงมัสมั่นในที่นี้นะครับ แถวที่ เก้า คอลัมน์ที่ หนึ่ง ผมต้องการให้มีการไฮไลท์ที่เซลล์ที่มีค่าเท่ากับค่าที่สุ่มมาได้ ผมก็สามารถทำได้อย่างนี้นะครับ ผมสามารถใช้ตัว conditional format ช่วยในการทำได้ มาดูเทคนิคการใช้ conditional format ว่าถ้าจะเขียนแบบนี้ เราจะต้องเขียนยังไงนะครับ เริ่มต้นมานะครับ ผมก็บอกว่าวิธีการนะครับ จะต้องทดสอบเขียนสูตรเข้ากับเซลล์ที่อยู่มุมบนซ้ายมือเสมอนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าถ้าค่านี้เซลล์นี้เป็นเซลล์มุมบนซ้ายสุดนะครับ ของกลุ่มข้อมูลของเรา ถ้าค่าเซลล์นี้นะครับ มีค่าเท่ากับตัวนี้ ตัวนี้จะต้อง fix ไว้ด้วยนะครับ ก็ให้มีค่าเป็น true ถ้าไม่ใช่ก็มีค่าเป็น false นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูหลักการนะครับ จากนั้นผม simulate โดยการ copy ลงมาข้างล่าง ถึงตรงนี้ แล้วก็ copy ไปทางขวามือ อ่ะ คราวนี้มาดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย ค่าในเซลล์ ดี ห้า เป็นไข่เจียวใช่ไหมครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าดูมันก็คือเป็นตำแหน่งของแถวที่ เจ็ด แล้วก็คอลัมน์ที่ สอง เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น เจ็ด ตรงนี้เป็น สอง นะครับ ดี สาม ดี สี่ เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้เป็น true ถ้าเราได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะไปเขียนด้วย conditional format ได้ละ สูตรของมันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ copy สูตรตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะ ซี เก้า นะครับ เท่ากับ ดี ห้า สูตรแบบนี้เป็นการเขียนสูตรแบบสั้นนะครับ คือจะสังเกตว่าเราใช้เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเซลล์ แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเซลล์ สูตรแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือการเขียนว่าถ้านะครับ ตัวนี้เท่ากับตัวนี้นะครับ ก็ให้ค่า true ไม่เช่นนั้นก็ให้ค่า false นะฮะเหมือนกัน เพียงแค่ว่าเราสามารถเขียนโดยรูปแบบย่อได้นะครับ ในกรณีนี้นะฮะเห็นนะครับ งั้นผมขอเขียนรูปแบบย่อนะครับ ให้ดูไม่ต้องมี if แบบนี้นะครับ อ่า คราวนี้บอกแล้วเรา copy สูตรตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ select ข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะเป็นช่วงที่เราจะใส่ conditional format แล้วเราก็มาที่ tab home นะครับ ตรงนี้เป็น conditional formatting คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ new rule ตรงนี้ แล้วเลือกตรงนี้นะครับ เราจะสร้างสูตรด้วย formula ของเราเอง ตรง formula ก็แปะสูตรตัวนี้เข้าไป แล้วตรงที่ format นะครับ เราจะเอาสีอะไรก็มาเลือกตรงนี้นะฮะ ผมบอกว่าเอา fill ตรงนี้เป็นออกสีฟ้าละกันนะครับ แบบนี้เป็น background ของมัน เอาอ่อนลงมานิดนึง แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเค อ่า คราวนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ปลาราดพริกตรงนี้เป็นสีฟ้าละ ถ้าผมกดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะฮะ เห็นไหมครับ คราวนี้เป็นข้าวคลุกกะปิก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ มันก็จะทำการ Automatic Highlight ให้เอง แล้วเราสังเกตสูตรตรงนี้ได้นะครับ สูตรตรงที่เป็นตั้งแต่ เอช เก้า จนถึง เจ ยี่สิบสอง เห็นไหมครับ ตรงที่มีค่าเป็น true ก็จะกลายเป็นจุดที่ highlight นั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการพื้นฐานของการทำ conditional formatting ในลักษณะเช่นนี้นะครับสำหรับเนื้อหาของวิธีการสุ่มเซลล์แบบที่หนึ่งนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปของเทคนิคในการสุ่มเซลล์ในโอกาสถัดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ